สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องยายปริกเลือดคนคนอีสานกลับมาและจ้า วันหยุดยายก็อยากจะหาของกินแซ่บๆบังเอิญว่าไปเจอร้านหนึ่งใน Facebook ถึกใจยายหลายหลายแลนจวดไปฮอดหัวหินเลยจ้า ชื่อร้านเพิ่นเอิ้นว่าหรอยในหลืบว่าซ่าน มือไปโอ้ยฝนตกห้ามทางก็มืด แต่บ่ต้องย่านหลงได้อจ้าโทรหาเจ้าของร้านได้ตลอด และแล้วเฮาก็มาถึงร้านแล้วจ้า หรอยในหลืบอีหลีอีหลี เริ่มต้นจานแรก เซตซาซิมิจิ้มโชยุสไตล์ญี่ปุ่น เนื้อกั้งเพิ่นสดอีหลีอีพ่ออีแม่อุ้ยนุ่มละลายบ่ต้องเคี่ยวเลย หมึกสดก็เคี่ยวกรุบกรุบ ปลากระพงแดงเพิ่นก็คือเลิศ เอาละจ้ะไปต่อกันกับข้าวแน่ อาหารพื้นบ้านทางใต้ มันปูระโนดรสเข้มข้นหูกินมันปูนี่ทะลุออกมาเลย หมูเข้มสูตรทางใต้ คนรักสามชั้นต้องสั่ง อันนี้เลยจ้ะ จานโคตรไข่ยัดใส่ รวมความมันของสามไข่ไว้อย่างลงโต มาต่อกับความแซ่บน้ำแกงเหลืองปลากระบอกไข่ริ้วกิ่วอู้ยทั้งแซ่บทั้งมันเลยแม่เอ้ย เมนูสุดท้ายแล้วจ้า ปิดท้ายกับชุดปลาเต๋าเต้ยหม้อไฟเซ็ตใหญ่ อยู่นี่เพิ่นเอาปลามาใหม่ทุกมื้อบ่ต้องย้านว่าจะบ่ได้กินของแซ่บ เอาละเปิดหม้อไฟรอเลย ตีไข่ละเลงให้ทั่วปลา พอน้ำซุปเดือดแล้วจ้ะเฮาก็ใส่ผักลงไป เคล็ดลับของยายก็คือต้มผักให้ผักสุกก่อน น้ำซุปจะได้หวาน ที่ปลาเต๋าเต้ยลงต้มคราวเดียวพอสะดุ้ง เท่านี้ก็โอเค number one มะม่วงเบาเสิร์ฟฟรีแต่เพิ่นมีแค่บางมื้อเด้อจ้าผู้ใดได้ไปเที่ยวหัวหิน ก็อย่าลืมตามไปซิมกันเด้อจ้า ไปหาหรอยในหลืบให้ได้กินแซ่บๆคือยาย และอย่าลืมติดตามยายปริกกับ krua.co ได้ใหม่ สวัสดีจ้า